สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดนราธิวาสเข้าพบประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ โดยเจ้าหน้าที่ชุดส่งเสริมอาชีพ เก็บรายงานผสมเทียมโค ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ทั้งนี้ได้แนะนำวิธีการเลี้ยงโค รวมถึงการสังเกตอาการ การเป็นสัตว์ของโค พร้อมวิธีการป้องกันโรคที่เกิดกับโค ให้กับนายสามะแอเตะ ประธานผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ กลุ่มจอไอร้อง หมู่ที่ 5 บ้านบางโงดุดุง ตำบลจวบ อำเภอจอไอร้อง จังหวัดนราธิวาส และนี่คืออีกหนึ่งภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จบข่าว อับดุลการีหะสนิอ่าน